ฮู้บ่เจ้าว่ายาพาราเซตามอลหนึ่งวันห้ามกินเกินกี่มิลลิกรัมนะเจ้า บางคนบอกว่า โอ้ จำบ่ได้ว่ากี่มิลลิกรัม เอาเป็นว่าข้าเจ้าเภสัชเฌอเอมบอกเลยนะคะว่าวันหนึ่งห้ามกินเกิน สี่พัน มิลลิกรัมนะเจ้าทุกคน มันก็เท่ากันกับยาพาราเซตามอลเนี่ยค่ะ ประมาณ แปด เม็ดนะคะทุกคน แปด เม็ดนะเจ้าเนาะ แต่ว่ายาพาราเซตามอลนะ เขาบ่ได้อยู่ในรูปแบบของยาพาราเซตามอลแบบเพียวๆเพียงอย่างเดียวนะเจ้า เปิ้นยังอยู่ในรูปแบบของยาผสมตัว อย่างเช่น เม็ดยาสามจั้นนะคะ หนึ่งเม็ดกะมียาพาราเซตามอลอยู่ที่ ห้าร้อย มิลลิกรัมแล้วนะคะทุกคน ยาคลายกล้ามเนื้อ มียาพาราเซตามอลบางยี่ห้อผสมอยู่ที่ ห้าร้อย มิลลิกรัมเลย บางยี่ห้ออยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม ฉะนั้นนะคะ อันเนี้ยมันก็จะเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ยากให้หลายๆคนได้รับยาพาราเซตามอลเกินวันละ สี่พัน มิลลิกรัมได้นะคะ หน้าที่ของคุณก็คือแจ้งเภสัชกรทุกครั้งเวลาเจ็บป่วยอย่างบ่สบาย เพื่อความปลอดภัยของตับจะได้บ่ตับวายเจ้า บ๊ายบาย